คดีน้องชมพู่ หนุ่มกรรชัยแจงปมเส้นผม น้องชมพู่เผยหลักฐานตำรวจไม่ใช่อย่างที่เรารู้ หนุ่มกรรชัยอธิบายถึงประเด็นเจอเส้นผม น้องชมพู่ถูกตัดในรถของลุงพล ตำรวจมีวิธีตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์ จนทราบได้ เผย หลักฐานข้อมูลตำรวจที่ไม่มีใครรู้ เห็นแล้วจะอึ้ง รอดูในชั้นศาล หนุ่มกรรชัยกล่าวในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ ถึงข่าวใหญ่กรณีลุงพล นอกจากพูดในเรื่องของคดีและข้อวิพากษ์วิจารณ์ถึงการตั้งข้อหา สาม ข้อหาคือพรากเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปีไปเสียจากบิดามารดา โดยปราศจากเหตุอันควร ทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกิน เก้า ปี เพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตน โดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแล เป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตาย และกระทำการใดๆ แก่ศพหรือสภาพแวดล้อม ในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้น ในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพ หรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป รวมทั้งที่ป้าแตนหรือทนายตั้มออกมาโต้ถึงเรื่องของเส้นผมในรถของลุงพลว่าเจอผมน้องชมพู่เป็นเรื่องปกตินั้นหนุ่มกรรชัยอธิบายว่าตำรวจมีวิธีทางวิทยาศาสตร์ตรวจสอบโดยพบผมที่ถูกตัดจากศีรษะของน้องชมพู่ไปตกในรถของลุงพลเขาตรวจสอบโดยใช้แสงซินโคตรอนว่าผมที่เจอในรถต่อกับผมที่หัวน้องได้พิสูจน์ว่าวัตถุนั้นเป็นชิ้นเดียวกันหรือเปล่ามันตรวจได้หมดตำรวจถึงได้มั่นใจว่าผมที่ตัดจากหัวน้องมา สามสิบหก เส้น หนึ่งหรือสองในนั้นอยู่ในรถของลุงพลคือหนึ่งในหลักฐานส่วนเส้นผมหรือเส้นขนอีกสามเส้นที่พบที่ตัวน้องชมพู่เจอผมที่ขาดไปแล้วไม่มีรากก็ไปตรวจด้วยวิธีไมโทคอนเดรีย ดี เอ็น เอ ฝั่งแม่น้องชมพู่และเจอว่าเป็นใครซึ่งก็เชื่อมโยงไปถึงลุงพลได้หนุ่มกรรชัยกล่าวตอนหนึ่งด้วยว่าฟังข่าวแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทั้งสองฝั่งฝั่งลุงพลน่ะก็มีโอกาสสู้ได้เพราะศาลยังไม่ตัดสินก็ยังเป็นผู้บริสุทธิ์แต่ทางตำรวจก็ยังทำงานหนักทนายตั้มก็บอกว่ารู้แนวทางในการต่อสู้ต่อไปเตรียมไว้หมดแล้วแต่มุมหนึ่งถ้าวิเคราะห์กันตรงๆเรื่องนี้ก็ปีกว่าแล้วถ้าคิดส่วนตัวถ้าตำรวจจะจับแพะ สามถึงสี่ เดือนก็คงจับไปแล้วแต่เรื่องนี้สังคมโจษจันกันถ้าตำรวจทำเรื่องนี้ออกมาผิดพลาดอายตำรวจคงไม่ยอมคดีน้องชมพู่ทีมข่าวได้เดินทางพบกับพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลหรือฉายามือปราบหูดำกล่าวว่า เรื่องรถแบ็คโฮของเล่นถือว่าเป็นวัตถุพยานในที่เกิดเหตุแต่ต้องวิเคราะห์ว่ารถคันนี้ไปเจอในวันตรวจสถานที่เกิดเหตุแสดงว่าในวันที่คนร้ายก่อเหตุน้องชมพู่อาจจะนำของเล่นติดตัวไปแล้วหลังจากน้องเสียชีวิตของเล่นจึงตกอยู่ภายในที่เกิดเหตุดังนั้นจึงเอารถมาเป็นวัตถุพยานเพื่อหาตัวคนร้ายได้ที่สำคัญอาจจะพิสูจน์ลายนิ้วมือบนของเล่นได้ แต่ตำรวจไปเจอรถของเล่นวันหลัง ประเด็นจึงเปลี่ยนไปแล้วว่ามีคนอื่นหรือคนร้ายมาสร้างสถานการณ์หรือไม่ เนื่องจากมีพยานบอกว่าหลังจากน้องชมพู่หายไปมีคนเจอของเล่นชิ้นนี้อยู่ที่บ้านของน้องชมพู่ทำให้มีประเด็นสงสัยเพิ่มมากขึ้นถ้าของเล่นไปเจอหลังเจอศพ ต้องสงสัยคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวน้องชมพู่คนต่างพื้นที่จะเอาไปทำไม ต้องเป็นคนที่คุ้นชินหรือกลุ่มคนที่ใกล้บ้านชมพู่มากที่สุด เรื่องจุดที่ของเล่นตกสามร้อยเมตรห่างจากศพ หาก ตกระหว่างทางเป็นไปได้ที่เอาตัวน้องไปแล้วของตก ถ้าจุดที่ของเล่นตก เลยจากศพไปสามร้อยเมตร เป็นไปได้ว่าคนร้ายเจาะจงเอาของเล่นไปทิ้งอำพรางตรงนี้สามารถเอามาเป็น หลักฐานบ่งชี้คนร้ายได้ ประเด็นเรื่องที่แม่บอกว่าน้องใส่กางเกงวอร์มแต่ตอนไปเจอศพน้องใส่กางเกงขาสั้นสีแดง ส่วนนี้ก็เป็นพิรุธเด็กสามขวบคงใส่เสื้อผ้าเองยาก ต้องเป็นพ่อแม่ พี่น้องปู่ย่าตายายหรือญาติเป็นคนใส่ให้ถ้าพ่อแม่คนใส่ชุดให้น่ะ ทำไมจะจำไม่ได้ วันนั้นลูกนุ่งกางเกงสีอะไรใส่เสื้อสีอะไรยิ่งเป็นเด็กต่างจังหวัดแล้วด้วยน่ะส่วนใหญ่จะมีเสื้อผ้ากันไม่กี่ชุด พ่อแม่จำไม่ได้ได้อย่างไรจึงเป็นข้อพิรุธให้ตำรวจตรวจสอบและตั้งข้อสงสัยพ่อกับแม่ สำหรับการเคลื่อนย้ายศพมองว่าวันเดียวเอาศพขึ้นไปบนเขาได้อยู่แล้ว หากน้องเสียชีวิตด้านล่างเขาอาจจะมีหลายคน ก็ได้ช่วยกันเอาศพขึ้นไปบนเขาด้วยแรงจูงใจในการก่อเหตุต้องดูว่าตำรวจ ตั้งไว้กี่ประเด็นความเห็นส่วนตัวเรื่องพบศพเด็กโดนแก้ผ้าก็ต้องคิดถึงการล่วงละเมิดทางเพศข่มขืนกระทำชำเราโดยก่อนเกิดเหตุไม่เห็นใครเป็นผู้ก่อเหตุ พยานวัตถุก็หายาก ดี เอ็น เอ ก็แทบจะไม่มี เรื่องการแก้แค้นแล้วมาลงที่น้องชมพู่นั้นไม่น่าจะเกิดขึ้นได้คดีน้องชมพู่สารวัตรแรมโบ้ชี้เป้าชมพู่หายไม่ใช่สิบเอ็ดพฤษภาคมคนค้นฉะไม่มีทาง พันตำรวจเอกสุรโชคเจษฎาเดชฉายาสารวัตรแรมโบ้อดีตผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญและอดีตสารวัตรกองปราบนครบาลตั้งสมมติฐานว่าน้องชมพู่อาจจะเสียชีวิตวันที่ สิบ พฤษภาคม หกสาม แต่เป็นช่วงเย็นก่อนกินข้าวเพราะผลการชันสูตรบอกว่าท้องว่างไม่มีอาหารในท้องหลังจากนั้นน้องถูกอุ้มจัดฉากอำพรางศพเป็นไปได้ว่าคนร้ายกลุ่มนี้จะนำศพไปซ่อนไว้บนภูเหล็กไฟ อาจจะเอาไปซ่อนภายในถ้ำซึ่งมีความเย็น เมื่อวันที่ไปเจอศพวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม หกสาม ศพจึงไม่เน่า ถ้าเด็กเดินหลงทางขึ้นเขาชาวบ้านที่ไปทำไร่ทำนาต้องเห็น และ เด็กต้องร้องตะโกน แน่นอน ส่วนเรื่องที่มีพยานเห็นน้องชมพู่ช่วงเช้าวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม ความเห็นส่วนตัวมองว่าพยานอาจจะสับสนก็เป็นได้จากประสบการณ์ที่ผ่านมาเคยมีพยานที่จำสับสนแบบนี้มาแล้วหลายคดีรวมทั้งน้องสดิ้งก็ยังบอกว่า วันที่ น้องหายไม่ได้นอนหลับรวมทั้งบาดแผลที่เกิดขึ้นบริเวณแผ่นหลังและข้อเท้าที่แพทย์ชันสูตรบอกว่า อาจเป็นรอยกิ่งไม้แต่คนสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นการถูกทำร้ายเฆี่ยนตี และอาจช็อกตายได้ส่วนแผลที่เป็นรูที่ก้นไม่น่าจะเป็นแผลจากการกดทับ แต่เป็นแผลที่คนร้าย ทำร้าย โดยเด็กอายุเพียงสามขวบหากโดนทำร้ายจริงตามที่คาดไว้น่าจะช็อกตายได้อย่างไรก็ตามขอยืนยันว่าน้องชมพู่วัยสามขวบไม่มีทางเดินขึ้นเขาไปได้อย่างแน่นอนเพราะเด็กหลงทางอาจจะตะโกนร้องเนื่องจากตน เดินออกกำลังกาย ตีนเขาทุกเช้าวันละสองชั่วโมงยังเหนื่อยจึงคิดว่าน้องชมพู่ เดินขึ้นไปบนเขาเองน่ะไม่ได้อย่างแน่นอนตัดประเด็นนี้ทิ้งไปได้เลยคดีน้องชมพู่อัจฉริยะได้ไปออกรายการโหนกระแสโดยคุณหนุ่มกรรชัยได้สอบถามข้อมูลดังนี้ เรื่องซีรีส์บ้านกกอกเป็นยังไงอัจฉริยะตอบว่าเมื่อเช้าเราใช้ยุทธการฟ้าสางเด็ดปีกวังพญานาคเรื่องนี้จริงๆเป้าหมายเราต้องทำกันตั้งแต่เดือนที่ผมบอกคือเดือนกุมภาพันธ์ทำไว้ตั้งแต่ก่อนปีใหม่ คำถามถัดมา จะบอกว่าเขาจะจับลุงพลตั้งแต่ก่อนปีใหม่เหรอ แล้วทำไมไม่จับ อัจฉริยะตอบว่า มันจับไม่ได้เขากำลังตรวจเส้นผมอยู่เส้นผมสามเส้น คำถามถัดมามันมีอะไรที่กล่าวหาเขาได้ว่าเขาเป็นคนทำเหรอ อัจฉริยะตอบว่าเปิดคลิปแรกเลย วันที่เจอศพ เป็นคลิปที่เรามองครั้งแรกเรารู้เลยว่า คนนี้คือผู้ต้องหาหรือผู้ต้องสงสัยเพราะร้องไห้อย่างกับควายถูกเชือดแต่ไม่มีน้ำตาสักแอะแล้วรู้ได้ไงว่าเด็กอดข้าวแล้วรู้ได้ยังไงว่าเด็กขึ้นเขา คำถามถัดมาประเด็นสำคัญตรงจุดที่เขาบอกว่าหลานไปอยู่ข้างบนมีคนเอาไปปล่อยให้อดข้าวตายบอกว่าให้ดักเลยผู้ร้ายน่าจะไหวตัวทันบอกว่ามีคนลักพามา มีคนหายจากหมู่บ้านคนหนึ่ง เป็นชายอายุสามสิบกว่าเขาคาดว่าน่าจะหมดอาหารให้กินแล้วทำให้หลานเขาตายเขาร้องไห้ไม่มีน้ำตาแล้วยังไงอัจฉริยะตอบว่า ร้องไห้เหมือนควายถูกเชือดแต่ไม่มีน้ำตาสิ่งที่เราสงสัยส่งคนไปฝังตัวเป็นยูทูบเบอร์หลังจากดูคลิปนี้เรามั่นใจว่าเขาเป็นผู้ต้องสงสัยมากที่สุดเพราะน้องชมพู่ ไม่มีใครรู้จักมาก่อนแล้วเป็นเด็กที่หมู่บ้านนี้ไม่มีใครรู้จักแล้วไม่มีใครรู้จักภูเหล็กไฟ ในประเทศไทยถ้าไม่ใช่คนพื้นที่บ้านกกอกเขาไม่รู้จัก แล้วชมพู่น่ะมีนิสัยแปลกอย่างถ้าไม่ใช่คนสนิทจริงจะไม่ให้อุ้มเลยภาพคลิปวิดีโอเมื่อกี้เราเห็นตั้งแต่วันแรกที่ช่องสามเอามาออกเราก็จับตามองอยู่แล้วและคิดว่ามันน่าจะผิดปกติเริ่มทำการสืบสวนทางลับโดยส่งสายลับเข้าไปร่วม กับทางทีมตำรวจก็ดูมาโดยตลอด มันมีเรื่องที่เขาอ้างว่ามีคนโทรไปบอกเขาว่าหลานหายทั้งๆที่บ้านมีโทรศัพท์เครื่องเดียวแล้วบอกโทรศัพท์ไปหาเขาและโทรศัพท์มีสองซิมโทรศัพท์อยู่ที่เมียแล้ว เขาเอามือถือไหนมารับ